สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ หลังจากห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ กินร้อนช้อนกลางเว้นระยะห่างไปไหนมาไหนก็สวมแมสนะครับ สองชั้น สามชั้นไปเลยนะชั่วโมงนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้มีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องกล้วยแดงอินโดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพกล้วยแดงอินโดด่างนะครับทุกๆภาพเลยนะครับ เพราะว่าผมได้นะฮะแอบเซฟไว้เพื่อเอาไว้เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะครับ ที่จริงๆแล้วก็มีกล้วยแดงอินโดกับเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะมีแบบลายเทพๆเหมือนของพี่ๆเขาได้ ผมก็เลยได้เก็บภาพกล้วยแดงอินโดนะฮะของแต่ละท่านเนี่ยเอาไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ขออนุญาตนะครับนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันให้เห็นความสวยงามนะครับ ว่ากล้วยแดงอินโดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลากหลายลายมากๆนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นนะครับเขาแชร์โพสต์กันมาโหปิดกล้วยแดงอินโดราคาสิบล้านโคตรตกใจเลยบอกตรงๆนะครับ ผมตกใจเลยว่าเอ้ยทำไมมันได้ราคาขนาดนั้นอ๋อพอเข้าไปดูรายละเอียดมันก็จะเป็นดังนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็อาจจะได้ข่าวมากันบ้างแล้ว หรือว่าอาจจะได้ยินได้เห็นนะฮะผ่านรายการทีวีหรือว่า Facebook นะครับเพิ่งจะสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากนะครับกล้วยแดงอินโดของเรานะครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยขายกันราคาหลักล้านก็คือฮากันน่าดูเลยนะครับแต่ณปัจจุบันคือหนึ่งล้านสองล้านเนี่ยขายกันเป็นว่าเล่นบางคนอาจจะไม่ได้สนใจข่าวหรือว่าบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นการปั่นราคานะครับแต่ก็ณวันนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าแดงอินโดนะครับด่างเนี่ยก็คือสามารถทำราคาไปถึงต้นละสิบล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับส่วนแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับเจ้าของกล้วยด้วยเนาะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อละกันยังไงถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเป็นใครยังไงก็ลองตามไปดูในกลุ่มของกล้วยแดงอินโดด่างกันแล้วกันนะครับก็จะมีคนแชร์เยอะแยะกันมากมายเลยนะครับนะฮะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เจ้าของกล้วยแล้วก็พี่ที่มาซื้อกล้วยด้วยนะครับสำหรับนะครับเจ้าแดงอินโดด่างต้นนี้นะครับก็จะมีชื่อว่าแม่นางพญาตุ๊กแกนะครับของพี่เขานะฮะข้อมูลนะครับที่ได้มาก็คือเจ้านางพญาตุ๊กแกเนี่ยก็คือหนึ่งต้นนะครับพร้อมลูกนะครับอีกแปดหน่อนะครับบวกสิทธิ์รับผลกำไรคืนนะครับการจองหน่อเนี่ยหน่อละ สอง เอ็ม หรือว่าสองล้านนั่นเองจากลูกค้าที่จองไว้แล้วนั่นก็เท่ากับว่านะครับแปดหน่อเนี่ยหน่อละสองล้านนะครับก็เท่ากับว่า แปดคูณสองเท่ากับสิบหกใช่ไหมถ้าพี่คนนี้ซื้อไปเนี่ยก็คือได้ต้นแม่ไปหนึ่งต้นนะครับบวกลูกอีกแปดนะฮะแล้วก็บวกสิทธิ์ผลกำไรคืนจากการจองหน่อนะครับอีกสองล้านเพื่อนๆก็ลองคิดตัวเลขกันดูแล้วครับว่าแปดหน่อหน่อละสองล้านเนี่ยก็เป็นเท่าไหร่เนาะยังไงก็ทุกการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะฮะอย่างน้อยนะครับพี่คนที่มาซื้อเนี่ยเขาก็ต้องมองออกแล้วว่าเขาซื้อกล้วยต้นนี้ไปพร้อมลูกเนี่ยนะครับยังไงเขาก็ไม่ขาดทุนแน่นอนบางคนนะครับอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นการปั่นราคาหรือว่าปั่นกระแสให้กล้วยเนี่ยมันมีราคาสูงขึ้นนะครับเพื่อที่คนที่ทำหรือว่าคนที่เล่นเนี่ยฮะจะได้ขายแพงๆนะครับอันนี้ก็ต้องมาเท้าความกันก่อนเลยนะครับว่าอย่างผมนะครับที่เคยเห็นมาเนี่ยกล้วยแดงอินโดจริงๆเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างนานแล้วครับเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วครับผมแล้วก็บางคนนะครับอาจจะมองว่าเป็นการปั่นราคาหรือว่าผมมานำเสนอแบบนี้จะเป็นช่วยการปั่นกระแสปั่นราคาหรือเปล่าโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมเคยเห็นกล้วยแดงอินโดนะครับราคาตั้งแต่เจ็ดร้อยบาทมาแล้วในเมื่อสามปีที่แล้วนะครับแล้วก็เห็นมีเพื่อนๆบางท่านนะครับ Facebook เนี่ยมันรันโพสต์เก่าขึ้นมาเนี่ยคือขายกันต้นละสองร้อย สามร้อยบางคนเนี่ยขายถึงขนาดต้นละสามร้อยขายสองต้นแถมหนึ่งต้นก็คือตั้งแต่ประมาณนี้แล้วก็ราคามันก็อัปเดตมาเรื่อยๆส่วนตัวแล้วนะครับเคยคิดนะครับที่จะซื้อกล้วยแดงอินโดตอนราคา แปดพัน แต่ผมก็มาคิดเหมือนกับหลายๆท่านนะคิดว่านะครับคือมีการปั่นราคากันไหมทำไมกล้วยต้นหนึ่งเนี่ยมันต้องมีราคาแพงขนาดนั้น แปดพัน นะตอนนั้นถือว่าแพงนะครับย้อนไปสัก สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างแพงเลยเทียบกับกล้วยหนึ่งต้นนะครับลูกก็กินไม่ได้นะฮะลูกเนี่ยจะมีให้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะน้อยมากที่จะเห็นลูกของกล้วยแดงอินโดนะครับซึ่งผมก็ตามนะครับดูมาเรื่อยๆด้วยความโชคดีของผมเองเนี่ยก็คืออย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปตั้งแต่เรื่องของไม้ด่างแหละครับเนื่องจากผมเนี่ยคือมาจากสายของผลไม้ต่างประเทศนะฮะแล้วก็ในกลุ่มนะครับที่เล่นผลไม้ต่างประเทศด้วยกันเนี่ยเขาก็ค่อยๆพัฒนามาเล่นในส่วนของพวกไม้ด่างแล้วก็กล้วยด่างนะเมื่อก่อนก็จะมีกล้วยแดงอินโดกล้วยฟอริด้านะครับแรกๆเลยจะเป็นกล้วยกล้วยฟอริด้านะครับที่ค่อนข้างที่โลดแล่นในตลาดกล้วยมาอย่างยาวนานและก่อนใครเพื่อนเลยสำหรับกล้วยด่างแล้วก็ค่อยๆตามมากันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นตานีนะครับน้ำว้าค่อมด่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอ้ยเยอะแยะมากมายสำหรับกล้วยด่างนะครับมันก็เลทรันราคากันมาเรื่อยๆนะครับผมก็ได้เฝ้ามองส่วนตัวก็คือณตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เล่น ไม้ด่างเลยนะครับแต่ว่าเราเล่น Facebook ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่เนื่องจากสภาวะโควิดนั้นตอนนั้นมันก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็มีปัญหาเรื่องงานด้วยเนาะ Facebook ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ก็แอบเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านที่คือ อยู่ต้นๆของระดับประเทศอะหลายท่านเลยแล้วกันนะฮะที่เป็นเพื่อนกันอยู่ใน Facebook ก็คือเขาโชว์พวกไม้ด่างบ้างกล้วยด่างบ้างเนี่ยก็แอบดูเข้ามาเรื่อยๆตั้งแต่ราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะฮะโดยส่วนตัวเนี่ย แปดพัน ไม่ซื้อกล้วยแดงอินโดอ่ะก็นะมาซื้อในราคาเกือบหกหลักนะฮะแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็หกหลักเกือบเกือบหกหลักแหละนะฮะก็ไปจองเขาไว้ตั้งแต่แบบเท่าขี้เล็บอะนะฮะแล้วก็ได้ต้นมานะโดยส่วนตัวก็มีอยู่แล้วสองต้นนะครับเหมือนกันก็เฝ้าดูนะฮะตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงหลักสิบล้านยังไงก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับพี่ที่ขายกล้วยได้แล้วก็พี่ที่รับซื้อยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการขายกล้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็นำภาพสวยๆของกล้วยแดงอินโดตอนแรกที่ไม่คิดว่าจะทำคลิปแบบนี้เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเมื่อเห็นนะฮะมีการซื้อขายในระดับสิบล้านเนี่ยก็เอาสักหน่อยนึงนะฮะในส่วนของกล้วยแดงอินโดนะครับต้องบอกว่าความสวยงามของกล้วยแดงอินโดนั้นนะครับค่อนข้างหลากหลายนะครับด้วยความที่เป็นจุดเด่นของกล้วยแดงอินโดเนี่ยมีสีแดงนะครับจัดจ้านตัดด้วยลายสีเขียวนะครับก็จะทำให้กล้วยแดงอินโดนะครับมีจุดเด่นแล้วก็สง่าสวยงามนะครับแล้วด้วยความที่ความด่างเนี่ยมีหลากหลายนะครับเช่นลายธรรมดาก็มีลายเม็ดฝนก็มีลายพายุก็มีนะฮะแล้วก็ลายวากิวลายหลายๆลายแม้กระทั่งลายแม่นางพญาตุ๊กแกนะครับของที่ที่สามารถจบไปได้ในราคาสิบล้านก็ตามแล้วก็แต่ละที่แต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับผมก็เห็นมีลายหลายๆลายที่ตั้งชื่อกันบางคนก็จะตั้งไปทางรวยทรัพย์มั่งมหาโชคบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสวยงามโดดเด่นกันไปนะครับอย่างน้อยก็สวยไม่สวยเพื่อนๆก็ลองดูภาพที่ผมเอาขึ้นมาให้นะครับเพราะว่าคลิปนี้จะรันภาพกล้วยแดงอินโดทั้งหมดนะฮะทั้งคลิปเลยนะฮะเท่าที่ผมแอบเก็บมาได้นะครับเพื่อนๆยังไงนะครับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้ออกมาปั่นกระแสหรือว่าอะไรนะครับเพียงแต่ว่าจะบอกว่าทุกการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงคือต้องบอกก่อนว่าอย่างน้อยเนี่ยผมเนี่ยก็คือชอบในส่วนของไม้ด่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ทำคลิปไม้ด่างเนี่ยไปค่อนข้างหลายคลิปแล้วเพราะฉะนั้นการลงทุนต่างๆนะครับไม่ว่าจะถูกหรือว่าจะแพงเนี่ยทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบของส่วนบุคคลนะครับการซื้อขายราคาไม่ว่าจะถูกหรือว่าจะแพงนะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายเป็นหลักนะครับยังไงก็ขอให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็ขายกล้วยได้เยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อขายกันได้เยอะๆแล้วก็เอาลายสวยๆเทพๆเนี่ยมาขายราคาเบาๆนะครับให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามหรือว่าอยู่ในกลุ่มของกล้วยแดงอินโดกันบ้างนะครับพี่ๆหลายๆท่านก็อาจจะอยากได้ครอบครองกล้วยแดงอินโดลายสวยๆเทพๆนะฮะในราคาย่อมเยาย่อมเยาอะไรเงี้ยหลักหมื่นอะไรเงี้ยก็จะดีมากๆเลยครับผมยังไงซะคลิปนี้เนี่ยมันก็คงไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะครับเพียงแต่จะมานำเสนอว่าอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าการปลูกต้นไม้นะครับสักต้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เรานะครับที่สามารถสร้างรายได้ได้แม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็นการ ลงทุนนะฮะที่ค่อนข้างสูงแต่อย่าลืมว่าบางครั้งการลงทุนค่อนข้างสูงมันก็ได้ผลตอบแทนที่กลับมาสูงเหมือนกันนะครับถ้าคุณลงทุนสิบบาทคุณก็อาจจะได้มาสิบบาทคนลงทุนหนึ่งร้อยก็อาจจะได้กลับมาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะฮะแต่ไม้ด่างอย่างที่บอกนะครับมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะลงทุนหลักร้อยนะครับแต่ว่าในอนาคตต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบว่ามีคนปลูกไปแล้วแต่ว่ามีคนแบบทิ้งไปแล้วคือไม่ได้สนใจใยดีจนมันจะสูญพันธุ์เกือบหายไปหมดแล้วอยู่ๆราคาต้นนั้นนะนะฮะมันก็กลับมาเป็นหลักล้านได้อันนี้ก็คือเป็นแค่มุมมองหรือว่าเป็นข้อพิจารณาแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีต้นไม้หลายๆต้นนะครับยิ่งนะฮะถ้าสังเกตเช่นกลุ่มบอนสีอย่างเงี้ยกลุ่มบอนสีที่เป็นบอนเก่าอายุ สี่สิบ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปีหรือว่าร้อยปีนะตอนนี้จากราคาสิบบาทยี่สิบบาทซื้อขายกันสามสิบบาทหรือบางคนเนี่ยแทบจะแจกณตอนนี้นะครับต้นหนึ่งมันสามารถขายได้ในราคา หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ไปจนถึง หนึ่งแสน แล้วแต่ชื่อนะฮะตระกูลบอนนั้นว่าเป็นเป็นตับอะไรนะครับณตอนนี้อย่างที่เห็นเห็นหรือว่าที่โด่งดังกันมาก็เป็นพวกตับหนุมานอะไรประมาณนี้เนาะที่ว่าโด่งดังหรืออย่างเช่นชายชนนะที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้าไปผมยังเสียดายเลยตอนผมทำคลิปนะชายชนราคาสามร้อยบาทผมว่าจะซื้อจะซื้อจะซื้อเราไม่คิดว่ามันจะราคาดีดไปจนถึงตอนนี้เป็นหมื่นเลยหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นกันเลยทีเดียวแล้วแต่ฟอร์มนะคือก็ยังเสียดายตัวเองเหมือนกันอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างนะฮะอีกข้อหนึ่งที่มันเป็นข้อดีสำหรับการปลูกไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับปกติธรรมดาหรือว่าไม้ด่างนั่นเองยังไงก็อ่ะอาจจะให้เพื่อนๆมีสาระตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับผมยังไงก็เพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้นะฮะเราก็บางคนอาจจะดูว่าเป็นการปั่นราคาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะเราจะไม่ก้าวก่ายไม่ล่วงเกินนะครับแต่ละท่านเพราะว่าความคิดแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับใครจะมองว่าปั่นก็ปั่นไปใครจะมองว่าเป็นการลงทุนนะครับก็มองเป็นการลงทุนบางคนอาจจะมองว่าความสวยงามซื้อเพื่อสะสมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับยังไงคลิปนี้นะครับผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะก็ให้นะเราก็มีกล้วยแดงอินโดแหละยังไงก็ขอทำคลิปเกี่ยวกับกล้วยแดงอินโดลายสวยๆสักคลิปหนึ่งนะฮะในฐานะที่ทำหลงไม้ใบเนาะเพราะว่ากล้วยแดงอินโดเนี่ยมันก็เป็นไม้ด่างนะฮะแล้วก็อยู่ในคอนเซปต์หลงไม้ใบของเราเหมือนกันส่วนตัวก็มีเหมือนกันด้วยแหละโอเคไปแล้วสวัสดีครับก็ก่อนจากกันไปนะลืมบอกว่าใครปลูกกล้วยไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยด่างทั้งหลายก็อย่าลืมนะครับก็ไปป้องกันกันไว้ให้ดีนะครับใครอยู่ใกล้ก็ติดกล้องวงจรปิดหรือว่าล้อมรั้วได้ก็ทำไปนะครับขนาดกล้วยราคาหลักแสนก็ยังหายกันยกสวนมาแล้วนะตอนนี้ถ้ากล้วยราคาออกข่าวไประดับสิบล้านเนี่ยรับรองเพื่อนๆถ้าไม่ดูแลกันดีๆก็อาจจะหายยกสวนนะครับอย่าหาว่าไก่ไม่เตือนเด้อ